โอ้โห สดชื่น <laughs> ไม่ต้องดูดก็สดชื่น ใหม่ล่าสุดแจกสี่ขวดกิจกรรมง่ายนะครับผมเพียงแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ แอดโคตรสำลีเราจะประกาศผู้โชคดีใต้คลิปและติดต่อกลับไปทาง ไลน์นะครับผมอ่าสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกโคตรสำลีครับไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง <laughs> ช่วงนี้ฝนตก นะครับผมก็ดูแลสุขภาพแล้วก็อย่าลืมเว้นระยะเก็บควัน กันด้วยนะอย่าพ่นประเจิดประเจ้อกันมากหลังจากฝนตกวันนี้ก็ได้เลิกมาเติมอะไรที่มันสดชื่นสดชื่นกันดีกว่าครับผม น้ำยาที่เอามาวันนี้แค่ชื่อนะครับก็สดชื่นแล้วครับผม doublemint ขวดใหม่นะครับขนาดกระทัดรัดจากค่าย Let's Get Pot นะครับผม อ่าผมให้ดูนี่นะครับนี่ doublemint พี จี วี จี นะครับผม ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับนิโคตินก็ ให้มาที่สี่มิลลิกรัมซึ่ง ขวดไซส์เนี้ยผมว่าเอ่อ ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าความเข้มข้นเนี่ยมันจะพอไหมเพราะว่าไซส์นี้กับราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมันควรจะเป็นหกมิลลิกรัมนะอ่า ในมุมมองผมเฉยๆนะอ่าในด้านแพ็กเกจเนี่ยที่ผมได้รับมาสี่ขวดเนี้ยก็ไม่มีรั่วซึมนะไม่มีกลิ่นออกมาจากขวดเลยครับผม แล้วก็ขวดก็เป็นสีดำดูแข็งแรง ก็การดีดก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับมีเด้งเด้งมืออยู่นะครับการดีดนะครับนี่ครับ ก็จะมีแรงดีดความแน่นความเด้งอยู่แล้วก็สามารถมองเห็นน้ำยา ถ้าเราส่องไฟนะครับก็จะมองเห็นน้ำยาได้อยู่นะครับพอที่จะมองเห็นได้ครับจากแถบตรงนี้นะครับส่องไฟนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาเทส ในเรื่องของรสชาติกลิ่นความเย็นกันครับว่าจะลมหายใจหอมสดชื่นตรงปกจริงไหมนะครับผม ตัวแรกนะครับ ผมก็จะใช้เป็น Dead Rabbit เป็นอะตอมคอยคู่ตัวโปรดนะครับ ที่ผมใช้อยู่จุดเด่นคือวัสดุของมันก็ ไม่งานงานพวกนี้ก็วัสดุก็จะสะอาดเช็ดทำความสะอาดง่ายเช็ดก็คือผมจะล้างแค่น้ำเปล่าเช็ดน้ำเปล่าดูแลง่ายมากนะครับ จะเป็นคอยตั้งจุดเด่นของมันก็ เลี้ยงปลายสำลีให้ยาวได้นะครับช่วยให้เวลาลากยาวเนี่ยก็จะคงความฉ่ำไปปลายเอาไว้ครับที่ผมว่าแน่นอนว่าผมเลือกลวดที่เป็นสเปคธรรมดามานะครับเป็นลวด เอ็น ไอ แปดสิบ เบอร์ ศูนย์จุดห้า เพื่อให้แบบให้ได้ feel ที่ ความรู้สึกที่เป็นกลางแบบว่าเอ้ยลวดลวดแบบนี้ก็จะได้รสชาติที่เขาเรียกว่าไงเข้าใจกันง่ายขึ้นเออเรามา test น้ำยากันนะครับ ก็แนะนำว่าทุกครั้งที่ จะใช้เติมนะครับก็เขย่าขวดทุกครั้งนะครับเพื่อให้สัดส่วนเนี่ยมันมันไม่ตกตะกอนให้มันเข้ากันนะครับ ก็จะเขย่าเขย่าแรงๆจนเกิดฟองก็ได้ครับ อันนี้มันเหมือนรู้สึกว่าเขาใส่มาให้เต็มขวดเลยนะครับ เต็มขวดแบบว่าไม่มีอากาศเลยนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเขย่าแล้วไม่มีเสียงน้ำข้างใน อันนี้ก็เกือบเต็มครับ มีอากาศนิดนึงนะครับ แต่ละขวด อันนี้เต็มขวดครับ อันนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือให้มาค่อนข้างเต็มขวดครับ อาจจะแตกต่างกันแค่เสี้ยวแบบนิดเดียวนะครับ โดยรวมก็เต็มขวดกันหมดเลย เดี๋ยวก่อน นี่ หอมสดชื่น เดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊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  อย่าอย่านี่สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ไม่ได้ ต้องสวยๆไว้ครับ มา สำลี ที่ผมใช้ก็เป็นเบคอนพาร์มนะครับ เพราะว่าให้ใช้สำลีที่เขาเรียกว่าไง สำลีขาวทั่วไปดีกว่า ทุกคนจะได้ get get กับ feel กลิ่นน้ำยาตอนนี้นะครับ ก็ เหมือนเหมือนเราฉีกแพ็กเกจหมากฝรั่งอะ สดชื่นครับ กลิ่นแบบเราแกะแพ็กเกจหมากฝรั่ง เปียบเลย เปียบ อันนี้เปียบนะครับ เป็นกลิ่นที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ บางครั้งเราอาจจะชอบดมมากกว่าเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบกลิ่นมันโชยหอมมาคล้ายๆเหมือน เหมือนเพื่อนเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วกลิ่นมันโชยตีโชยโชยออกมาหรืออะไรเงี้ย เราชอบกลิ่นกลิ่น top note ที่แบบกลิ่นไปปลายลอยๆของมันอ่ะ แต่เราเราขี้เกียจกินนะ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกนั้นก็มี คือกลิ่นมันประมาณนั้นอ่ะ ลวด ศูนย์จุดห้า นะครับ แบตไม่เยอะ อันนี้ผมก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสาม โอห์มนะครับ อ่า แกน สามพันหก รอบ เจ็ด รอบเนี่ยแหละ อืม อ่า ใน ในเรื่องของน้ำยานี่ถือว่านี่หยดครั้งแรกนะครับ น้ำยาซึมไว เดินไวนะครับ อืม อ่า ให้ดูให้ชัดอีกทีนึงนะครับ อันนี้ ห้าสิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นถ่านเวฟเซลทองแบตอ่อนแล้วนะครับ ถ้าดูดีๆนี่ถ่านอ่อนแล้ว โอ้ว้าวว้าวว้าว โอ้โห สดชื่น <laughs> ไม่ต้องดูดก็สดชื่น นี่ครับ ผมเป็นภูมิแพ้ด้วยนะ คือพอได้กลิ่นที่มันเย็นๆอ่ะ คนเป็นภูมิแพ้อ่ะ อืม มันไม่จะไม่ชอบกลิ่นที่มันอะไรมาก แบบชอบกลิ่นแบบ อ่า เหมือนน้ำหอม น้ำหอมก็แบบกลิ่นแบบสดชื่นเนาะ มารูลมนี่ ก็เป็น ปรับเป็นอย่างนี้หมดเลยอ่ะไม่ต้องเป็นเป็นรังผึ้งหมดเลย อ่ะลองกันนะครับ อืม กลิ่นมันมันมันเหมือนแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยครับถ้าให้บอกก็ถ้าคนติดหวานเนี่ย ก็ชอบแน่นอนมันมีรสชาติความหวานเหมือนเหมือนเราอมลูกอมรสรสหวานเลยนะครับ ภาพภาพเวลาอมลูกอมที่มันเป็นรสหวานอ่ะผมไม่รู้ว่าเมนทอลหรืออะไรอ่ะมันเป็นรสหวานเนี้ยเลยอ่ะ คือ คือกลิ่นอ่ะมันจะไม่ใช่โน้ตโน้ตของกลิ่นเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่า มีกลิ่นมิ้นท์กลิ่นลูกอม แต่มันมีกลิ่นที่ เวลาเราเหมือนเราจะกลืนลูกอมเวลาที่เรา เราแจ๊บแจ๊บลิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีโทนที่สามออกมาด้วยครับเหมือนลูกอมจริงๆเลยนะครับ คือคือในกลิ่นน่ะมันเป็นกลิ่นหมากฝรั่งแต่รสชาติอ่ะมัน มันมันกลับเหมือนเรากินลูกอมรสหมากฝรั่งอะไรเงี้ยมันมีความ เหมือนหมากฝรั่งแต่รสก็ได้รสชาติหวานเหมือนลูกอมนะครับ ต้องบอกว่าลมหายใจหอมสดชื่นจริงๆนะครับ ภูมิแพ้ยังไม่กำเริบนะครับจมูกผมจะชอบตันคัดจมูกบ่อยแต่นี้คือแบบมันสดชื่น ว้าวครับว้าวรสความหวานกลิ่นปลาย มันมันเหมือนมันสูบได้เรื่อยๆรีแลกซ์กับมันได้เรื่อยๆสบายๆแล้วก็แบบนั่งฟังเพลงอ่า สบาย เหมือนจะหลับ <laughs> นะครับ ก็ คือถ้าถ้าอยากได้ กลิ่นนี้หมากฝรั่งนี้คือเป๊ะเลยเป๊ะเลยนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนอะตอมกันบ้าง นี่ครับเดินน้ำยา เห็นไหมว่าปลายปลายสำลีมันจะอุ้มน้ำยาไว้ผมก็ดึงยาวได้ เลยไม่รู้สึกว่ามีกลิ่น drop <coughs> กลิ่นไม่ drop แล้วแล้วก็กลายเป็นลูกอมเต็มคำปากไปเลยนะครับกลิ่นหมากฝรั่งหอมไปเลย มาที่วัดนาโนกันบ้างนะครับเป็นอะตอมคอยคอยเดี่ยว คอยเดียวนะครับ single coil อะ เป็นอะตอมประจำบ้านเลยครับ feel โล่งนี่ไม่แพ้หยดสูบเลย ไม่แพ้นะครับแล้วก็ราคาก็ถูกกว่าครึ่งครึ่งอ่ะเออ รอบนี้ก็เป็นอัปเกรดสเปคลวดนะครับ ผมก็ใช้สเปคลวด เป็น fusedclapton นะครับ fusedclapton จาก vandyvape นะครับ สเปคง่ายๆ เหมือนถ้าให้นึก feel ก็ เหมือนเราใช้ลวด ศูนย์จุดสี่ อ่ะ พันขนานสองเส้น อ่า เหมือนลวด parallel อ่ะ แล้วก็แค่ ครับมี texture ตรงที่ว่ามันมันมันพันรอบ ถ้าใครรู้จักอยู่แล้วนะครับ มันก็จะพันรอบด้วยลวดประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลบางๆทับไปรอบๆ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 นี่แหละ มันก็จะช่วยกระจายความร้อนนะครับ อ่าหยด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 นะ พอเป็นลวดที่สเปคหนาขึ้นเนี่ย เออ เราก็จะไปไปไปไฟไปไฟกับสองคอยได้แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมให้สองคอยเนี่ยต่อให้ใช้ลวดธรรมดาพอ ทุกคนจะได้แบบ เอ้ย ศูนย์จุดห้า ก็ดูดอร่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องใช้ลวดอะสเปคอะไรคอยคู่เหลือเฟือแล้ว แต่คอยเดียวเรายอมไม่ได้นะครับ มันต้องมา ตัวนี้เปิดอยู่ที่มันค่าโอห์มมันมาที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด โอห์มนะครับ ผมลองดันที่ สี่สิบ วัตต์ อ่า สี่สิบ วัตต์นะครับ สวยงาม อืม โอ้ มือสั่น มือสั่นนะครับ ผมกินกาแฟทั้ง ทั้งสูบพอร์ตจิบกาแฟเซิร์ฟสเก็ต โอ้ย หลายเรื่องมากนะครับ มือสั่น เฮ้ดูดีกว่า สี่สิบ วัตต์น่าจะไหว ไม่ ไม่เปลืองแบต เหมาะกับพวก กล่องที่แบบ แปดสิบ วัตต์อะไรอย่างเงี้ย เหมาะกับคอยเดียว เพราะว่ามันใช้ไฟแค่ สี่สิบถึงหกสิบ วัตต์อยู่เงี้ยมั้งครับ เปิดรูลมหมดเลยนะครับ กลิ่นปลายพอเป็นคอยเดียวแบบนี้นะครับ กลิ่นปลายคือกลิ่นปลายที่เหมือนเวลาเราเคี้ยวหรือเวลาเรากินมันเนี่ย เวลาลิ้นเราสัมผัสมันเนี่ย มัน มันมาก่อนมากขึ้นนะครับ แต่พอเป็นคอยคู่แล้วลวด ศูนย์จุดห้า เนี่ย มันได้กลิ่นที่ขว้าง ขว้างอ่ะ เป็น เป็น เป็นเหมือน เป็นโน้ตแบบขว้างๆ แบบหมากฝรั่งหอมโชยๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะมาเป็นคำใหญ่ขึ้น ว้า นิโคติน ก็ อืม ลื่นนะครับ มีความพอสัมผัสได้ เหมือนที่เห็นมือผมสั่นนั่นแหละ โดนทั้งนิกทั้งกาแฟเข้าไป มันเป็น feel ที่ พอมันเริ่มแห้งเนี่ยผมรู้สึกแบบอยากหยดต่อนะแต่คลิปมันจะยาวเกินไป นะครับคือว่าเป็นกลิ่นที่ ไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ เรื่องรสชาตินี่คือมีความหวานให้เรารู้สึกว่าไม่เบื่อนะครับ เพราะว่าบางครั้งแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง อ่ามันมี บรรทัดฐานหรือว่าไงๆคนที่ตีเส้นเอาไว้ว่าฉันต้องหวานเท่านี้ฉันต้องหวานเท่านี้แต่สุดท้ายแล้วนะในชีวิตจริงอ่ะถ้าเรา เรากินเป๊ปซี่สูตรมีน้ำตาลหรือกินอะไรพวกเนี้ยรส กินอาหารที่เป็นปรุงรสทั่วไปเนี่ยก็จะเข้าถึงรสชาติมันได้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องเลือกก็จะไม่ต้องซีเรียสเรื่องว่าหวานเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าคนที่ โอ้ยฉันต้อง คลีน กินชาไข่มุกไม่ใส่น้ำตาลฉันไม่ชอบความหวานอันเนี้ยมันก็พอจะสูบได้แต่ แต่เรื่องความหวานอันเนี้ยมันก็ มันก็เพลินนะอืมต้องต้องลองดูครับ ความหวานมันก็อยู่คือมันดูดแล้วมีรสชาติความหวานเลย หอมเย็นสดชื่นแล้วก็หวานหมากฝรั่งเลยนะครับ เวลาหายใจนะครับมันลมหายใจเราก็จะหอมเย็นสดชื่นเลยนะครับ <sighs> เหมือนเหมือนคนแก่ไงไม่รู้ <laughs> เออมันมันก็ผ่อนคลายนะครับสบายสบายเย็นเย็นนะครับอากาศแบบนี้นะครับไม่มีแดดสบายสบายนะครับ โอเคครับวันนี้ก็อย่าลืม ไปร่วมกิจกรรมกันนะครับมีแจกสี่ขวดนะครับผมแล้วก็ ติดตามได้ได้หลายช่องทางครับ Facebook โคตรสำลี ไอ จี โคตรสำลีนะครับ ไลน์ ไลน์ แอดแล้วก็ ไลน์ กลุ่มใน Facebook โคตรสำลีหมดเลยนะครับชื่อเดียวเลยนะครับผมแล้วก็ตามลิงก์ไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับวันนี้ก็สบายๆก็พักผ่อนเยอะๆกันนะครับผมแล้วก็ ดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะครับวันนี้ผมก็ น่าจะ หกเจ็ด แก้วแล้วนะ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ